ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมยอดชายแชมป์เหมือนเดิมครับ สงสัยหรือเปล่าว่าวันนี้ผมมาทำอะไร ก็คือว่าจะแบบว่าวันนี้ผมจะ มา สอน วิธีแบบไม่ใช่สิต้องแบบมาสอนรายละเอียดของการอัญเชิญ Pendulum นะครับ แล้วก็พอดีว่าไปซื้อไอ้ deck มานะครับเป็น deck แพน ที่มี Pendulum การ์ดเซตแรกของผมเลยเนี่ยมันแบบเป็นคงเป็นการ์ดเซตแรกของผมที่จะเป็นไอ้ที่มันมี Pendulum นะครับ ก็คือแบบว่าPendulum มันคืออะไรครับก็คือแบบว่า Pendulum คือ การ เป็น monster รูปแบบใหม่นะครับต่อจากการ Exceed นะครับก็ monster นี้มันจะถูกแบ่งเป็น monster ปกติ monster effect monster fusion monster พิธีกรรม monster synchro monster Exceed แล้วก็มาใหม่ล่าสุดของภาค Arc V หรือ Arc 5นะครับเป็น monster Pendulum ครับ แล้วก็ มัน Pendulum เป็นยังไงครับเปิดดูกันเลย นะครับผมจะเปิดดูนะครับ ก็เพิ่งซื้อมามันมาเลยครับ deck 50 บาทนี่เลย ครับ อยู่กับ deck ของอาคาบะเลจินะครับคู่แข่งของพระเอกคนที่5ซากากิยูยะนะครับ เป็น เลจิอาคาบะนี่เป็น ตัวคู่ปรับของพระเอกนะครับ ก็ความจริงก็จะหา deck ยูยะนั่นแหละแต่มันไม่มีนะครับมีแต่ deck ของเลจิไม่เป็นไรครับก็ผมจะมาเปิดดูข้างในกัน นี่ไงเจอแล้วนี่ไง Pendulum การ์ดนะครับเนี่ย มันจะเป็น monster แล้วมีลายของเวทมนต์อยู่ด้านล่างนะครับเป็นสีเขียวเนี่ยนะครับแล้วก็ มันจะมีเอฟเฟกต์แบ่งแยกเป็น2แบบนะครับ ก็คือแบบว่า แบ่งแยกเป็น2แบบก็คือ ไอตัวตรงกลางเนี่ยครับ ก็คือ เนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนการ์ดใบนี้เป็น Pendulum นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ monster นะครับด้านล่างเนี่ย แล้ว มันจะมี ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครับไอตัวจุดสีน้ำเงินแล้วก็แดงเนี่ยมันจะถูกเรียกว่าสเกลนะครับ สเกลของตัวการ์ดใบนี้คือ6ก็คือแบบ จะพูดยังไงดีสเกลของมันคือ6แล้วแบบว่าจะพูดว่ายังไงดีมันจะมีโซนเพิ่มขึ้นอ่ะมันจะ2โซนก็คือ โซนในการเล่น Duel Monster นะครับมันจะมีโซนเพิ่มขึ้น2โซนเป็น โซนสเกลด้านซ้ายก็คือโซนสีฟ้านะครับโซนสีฟ้าแล้วก็โซนสเกลด้านขวาเป็นโซนสีแดง ครับ แล้วจะพูดยังไงดีแล้วก็มันก็เป็นตัวนี้ก็คือแบบเมื่อถ้ามันอยู่ด้านซ้ายหรือด้านสีน้ำเงินเนี่ยสเกลน้ำเงินนะครับมันจะเป็นสเกล6นะครับถ้าเกิดมันอยู่ด้านขวามันก็จะเป็น หรือด้านสีแดงนะครับมันก็จะเป็นสเกล6เหมือนกันกับด้านนี้นะครับบางตัวอาจจะมีบางตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับบางตัวแบบอยู่ด้านนี้อาจจะเป็น1ด้านนี้อาจจะเป็น8ก็ได้มันก็แล้วแต่ตัวนะครับ จะว่าไปตัวที่สเกลซ้ายขวาต่างกันนี้มันก็รู้สึกจะยังไม่โผล่ในภาค ARC V เนาะผมก็ดูมา46ตอนแล้วเนี่ย นั่นแหละครับ ก็ จะพูดยังไงดีแล้วก็การใช้ pendulum นะครับ pendulum นี้จะต้องเซตไปที่ด้านขวาก่อนนะครับเดี๋ยวสมมุติตัดไปก่อนนะครับ ครับทีนี้ก็จัดสนามแล้วนะครับก็คือแบบสมมุติถ้าบนสนามของเรามี monster แบบจะพูดยังไงดีตรงนี้เป็นโซน monster นะครับส่วนตรงนี้เป็นโซนเวทกับดักแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น deck แล้วก็ส่วนทางด้านล่างนี้ก็จะเป็นตัวที่ไว้ Extra Deck ของผมนะครับเป็นพวกที่ใส่ monster fusion synchro Xyz อะไรก็ว่าไปนั่นแหละครับ แล้วก็ การจะสาธิต pendulum ก็คือแบบว่าการใช้ pendulum ครับ สมมุตินะบนมือผมเป็นแบบนี้ปุ๊บแล้วผมก็จะใช้ pendulum ด้วยการใช้ monster เซตไว้ที่โซน pendulum มันสมมุตินี่ตรงนี้เป็นโซน pendulum นะครับมันจะอยู่ตรง ไอ้ขอบนะครับ ไอ้สมมุติตรงนี้เป็นโซนสีแดงแล้วก็ข้างนี้เป็นโซนสีไม่ใช่ข้างนี้เป็นไอ้ตรงนี้นะครับเอาใหม่ตรงนี้เป็นโซนสีน้ำเงินหรือด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนสีแดงเราก็จะเซตกันที่ถ้าเกิดจะใช้นะครับเราจะต้องเซตกันที่ด้านซ้ายก่อนนะครับ สมมุติผมจะใช้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว pendulum ตัวเนี้ย ไอ้ไม่ใช่ตัวนี้นี่ตัวนี้ครับเนี่ย เป็น pendulum card ที่มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ดาวนะครับ แล้วสเกลของการ์ดใบนี้คือ1นะครับเมื่ออยู่ด้านซ้ายและขวานะครับ สมมุติผมประกาศใช้ปุ๊บเราก็ต้องเซตทางด้านข้างนี้ครับ pendulum ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ ปุ๊บผมก็ แบบแล้วเราก็จะพอเซตที่ pendulum แล้วเราจะสามารถใช้เอฟเฟกต์ที่มันอยู่ในช่องนี้ได้นะครับแต่เอฟเฟกต์ในช่องข้างล่างนี้จะไม่สามารถใช้ได้นะครับส่วนตัว monster pendulum นี้ก็เหมือน monster ธรรมดาอัญเชิญปกติได้นะครับ1 ถึง 4อัญเชิญปกติได้แต่สเกลนี้จะสามารถเซตได้ทันทีนะครับ แล้วก็สเกลนี้ตีไม่ได้นะครับมันเป็นเปรียบเสมือนการเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับเป็นโซนสำหรับ pendulum มันจะเป็นเวทมนต์ต่อเนื่องนะตอนเนี้ยตอนใช้ pendulum ถึงตอนนี้คือใบนี้เป็นเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับ สเกลแล้วก็ มันจะแล้วคราวนี้แล้วก็ pendulum จะสามารถเซตได้2ใบนะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละ ก็มันมี2ที่ก็คือซ้ายกับขวาโอเคแล้วว่าผมก็สมมตินะครับผมเซตอีกใบปุ๊บ คราวนี้ ตัวนี้เป็น monster Pendulum scale 10นะครับนี่ไงสเกลทั้งซ้ายขวาเลย10อ่ะ แล้วก็ มันก็ผลของ Pendulum เป็นยังไงครับ ก็ เมื่อ set Pendulum แล้ว ได้หนึ่ง turn หนึ่งครั้งต่อ turn นะครับ เราจะสามารถอัญเชิญ monster ที่ มีเลเวลระหว่างสเกลของสองตัวนี้ ก็คือตัวนี้สเกล1ตัวนี้สเกล10แล้วเราก็จะสามารถเชิญ monster ทั้งหมดเลยนะครับ บนมือที่มีดาวตั้งแต่2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ ก็คือ2ถึง9นะครับ จะสามารถอัญเชิญลงมาได้หมดเลยเนี่ย สมมุติเซตแล้วปุ๊บ ผมก็ เนี่ยมีบนมือสมมุติก็มี monster level 7 4 แล้วก็ 7 ก็อัญเชิญลงไปหมดเลยปึ้ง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 เนี่ยแบบเนี้ยก็สามารถอัญเชิญได้หมดเลยครับ เนี่ย ก็มันจะสามารถอัญเชิญลงบน field ได้ทั้งหมดเลย เป็นการอัญเชิญที่ง่ายมากแบบยังไงล่ะ เป็น รูปแบบการเล่นแบบใหม่นะครับ แล้วก็เมื่อ Pendulum ตายไปไหนครับ ไม่ได้ไปสุสานนะครับ เมื่อการ Pendulum ถูกทำลาย มันจะไปที่ extra deck ครับ เนี่ย มันจะไปที่ extra deck แล้ว แบบพวก Pendulum ถ้าตายนะไป extra deck แล้วแบบใน turn ละค่ะใช่ลืมบอกไป Pendulum นี้นะถ้าเกิดมีพวก Pendulum ที่ตายไป extra deck อยู่แล้วเรามี monster scale ใหม่อะ แล้วดาวของ monster ตัวที่ถูกส่งลงไปนี้มันไม่เกินที่กำหนดไว้ครับ จะสามารถเชิญลงมาได้เลย ทางการสาธิตนะครับ สมมุติ ตัวนี้ สมมุติ Pendulum ตัวนี้ตายปุ๊บปึ้งสี่ดาวใช่ไหม สี่ดาวปุ๊บไปที่ extra deck แล้วพอ turn ต่อมาปุ๊บ ผมใช้ ผลของ Pendulum ที่มีอยู่บน field ปุ๊บ ก็สามารถเอาตัวที่ตายนี้กลับมาบน field ได้นะครับ นี่แหละครับเป็นการ Pendulum แล้ว ก็ประมาณนี้แหละ แล้ว deck ที่ผม มีอยู่เป็นเซตแรกก็เป็น deck ของอาคาบะเรจินี่นะครับอ่ะ ก็ท่านนี้แหละเนาะ ก็พอละ บ๊ายบาย